สร้างความฮือฮาให้กับวงการสินค้าเพื่อสุขภาพและความงามได้ไม่น้อยนะคะ เมื่อคุณหน่อย-ปนันท์ชิตา ซี อี โอ สาวคนเก่งแห่งแบรนด์ปนันชิตานะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำขวัญใจคนไทย ที่ล่าสุดนะคะได้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ พร้อมด้วยสองพรีเซนเตอร์คนดังนะคะนำโดยนางเอกสาวยอดนิยมแห่งปี สาวเบลล่า-ราณีนะคะกับการเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เพอร์พีชบุกไฟเบอร์และพระเอกหนุ่มสุดฮอตนะคะปีเตอร์ คอร์ป ไดเรนดัลในฐานะพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาดำดับเบิลคอลลาเจนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
โอ้โหดีมากๆเลยค่ะ ดีกับเอ่อทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาทั้งเรื่องของ เอ่อระบบขับถ่ายนะคะ มันช่วยปรับสมดุลอะไรให้เราต่างๆและที่สำคัญคืออร่อยทานง่ายนะคะ วัตถุดิบก็คือพรีเมียมจากต่างประเทศด้วยอยากให้อยากให้ทุกคนลองดูนะคะสำหรับ Pearl Peach Book Fiber คือกินแล้วแบบเราจะรู้สึกมั่นใจ คือมันจะรู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คือแบบพอกินตอนกลางคืนก่อนนอนตื่นเช้ามาก็คือแบบรู้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะ คือเราสามารถดูแลสุขภาพได้แบบง่าย ๆ เพราะว่าคือเขาเป็นซองใช่ป่ะคะก็คือแค่ฉีกแล้วก็กินเคี้ยวเป็นเจลลี่ก็คือมันทั้งหอมแล้วก็อร่อยทานง่ายด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลค่ะ โอ้แฟนคลับน่ารักมากๆ แฟนคลับช่วยแบบแบบอุดหนุนทุกๆแบรนด์ของเบลอยู่แล้วค่ะ ก็ยังไงก็ฝากอุดหนุน Pearl Peach Book Fiber เยอะๆด้วยค่ะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเอ่อพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของเบลนะคะสำหรับ Pearl Peach Book Fiber Jelly ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองทานดูนะคะ ก็คืออร่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลแล้วก็ดีต่อตัวเราด้วยค่ะ
ตื่นเต้นนะครับกับ ครอบครัวปนันชิตานะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของปนันชิตาครับซึ่งจริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่นี่ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Product ของปนันชิตาเนี่ยก็คือเป็น Product คุณภาพจริงๆนะครับก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาเป็นส่วนร่วมครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดถึงบนเวทีนะครับก็จะเป็นตัวน้ำมันงาดำ Double Collagen ซึ่งมันก็จะมีส่วนผสมจากหลักๆและสี่อย่างเนี่ยครับก็ช่วยเรื่องของการบรรเทา ความเจ็บปวดในหัวเข่านะครับการอักเสบอย่างนี้ครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นนะครับแล้วก็ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงในหัวเข่าอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น effect effect ของสี่อย่างเนี่ยครับที่พอรวมกันแล้วเนี่ยครับมันก็จริงๆแล้วมันจะมีคุณสมบัติที่บางอย่างเนี่ยมันก็ซ้ำกันหรือคล้ายกันอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็น double effect กลุ่มจริงๆแล้วเนี่ยครับต้องบอกว่า จากการ วิเคราะห์มาแล้วนะครับก็คือใน statistics เนี่ยครับเด็กที่อายุยังไม่ถึงสามสิบเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาหัวเข่าแล้วนะครับแต่หลักๆแล้ว คือหมายถึงว่าสามารถกินกินได้ เพื่อเพื่อป้องกันล่วงหน้าอย่างเงี้ยครับแต่คนที่มีปัญหาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่น้ำหนัก มากกว่ามากกว่า standard อย่างเงี้ยครับหรือคนที่เอ่อสูงอายุแล้วเนี่ยครับที่มันเกิดการเสื่อมเสียมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยครับคนที่เล่นกีฬาหนักอย่างเงี้ยครับเอ่อจริงๆแล้วอาชีพแม่บ้านก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับที่มีปัญหาหัวเข่าครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ปนันชิตานะคะ หรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ พี ห้าสิบเก้า ที เอช ได้เลยนะคะ